มีงบอยู่ 500,000 บาท ได้รถอะไรบ้าง มาดูคลิปนี้กันค่ะ ไปหล่อๆแบบนี้ก็ต้องเป็น Isuzu D-Max All New Blue Power ขนาดเครื่องยนต์ 1.9 ตัว Spec Cab ตัวนี้เป็น S เริ่มต้นนะคะ มาในปี 2020 คันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ หรือจะเป็นรถเก๋งโฉมเดียวกับโชว์รูมป้ายแดง คันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris ATIV ขนาดเครื่องยนต์ 1.2 ตัวสปอร์ตมาในปี 2022 คันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ หรือจะเป็นรถเจ้าตลาดแบรนด์หลักเจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda City ขนาดเครื่องยนต์ 1.0 Turbo ปี 2020 คันนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทค่ะ หรือจะเป็นรถ 5 ประตู เป็น Mazda 2 เครื่องยนต์ 1.3 Sport High Connect คันนี้มาในปี 2018 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทค่ะ เอา 5 ประตูอีกสักคันนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เป็นหน้าโฉม GK แน่นอนค่ะ ราคาไม่ถึง 500,000 บาท คันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทค่ะ หรือจะเป็นกระบะจัดทรงลงแม็กแต่งหล่อคันนี้นะคะ Toyota Revo Smart Cab เครื่องยนต์ 2.4 ตัว NT มาในปี 2022 คันนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะ และแน่นอนค่ะว่ารถทุกคันของเรานะคะ ได้มีการตรวจสอบไม่ว่าจะตอนซื้อเข้าหรือว่าตอนส่งมอบนะคะ ระบบเกียร์ระบบไฟนะคะ ห้องเครื่องหรือว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ เราตรวจเช็คให้หมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ออกรถกับเรานะคะ แถมไปเลยนะคะ W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเป็นเวลา 1 ปีค่ะ หรือถ้าใครท่านไหนนะคะ อยากจะชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอรบ้านสาขาเพชรบุรีค่ะสำหรับวันนี้จำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย